มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant มาดูนะคะ วันนี้นะคะ สามคนพ่อแม่ลูก <laughs> สามคนนะคะ
อืม
โอ้สองคนหนึ่งช้าง
เฮ้ย
สองช้างเนาะเดินด้วยกัน ไม่ขี่ช้างนะคะ ไม่ขี่คอ มามีไม่โดนขี่คอนะคะ วันนี้เดิน
มา
เดินจูงน้องโชค <laughs> มามีบอกว่า
เฮ้
มามีแตกทาง
เฮ้ยมา
มามีแตกทาง
ไอ้ได้ยิน มา
มันมีแตกทางนะคะคุณแม่
เฮ้ย
มามีโดนดุแน่
ฮะ อ่านมาบ้านความรอดด้วย บ้านไม่อันรอด
ผ่านเร็วๆค่ะ ผ่านเลย
มา เออมา
ลอง พ่อดาวลองจูงพี่แม่ฟ้าสิ ไม่ต้องจูงโชค
มา เฮ้ย อย่าบัง
มันมีแรงเยอะกว่าโชค
มานี่เฮ้ อาจารย์มาเยอะ ฮะ โอ้ยลงเลยนะพาแม่มันไปหา ไปไม่มีทางเลย พอก็ว่าตัวเล็กแบบนี้แหละตัวเล็ก โอ้ย
ไปกันนะคะ เดินเดิน เที่ยวเที่ยว
เฮ้ย ใจไม่ดี
<laughs> บทจะดื้อก็ดื้อขึ้นมาเฉยๆ บทจะนิ่มก็นิ่มเนาะนะคะแม่แม่
เฮ้ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย
ขโมยต้นขนุนเขาอีกแล้วมามี
ไอ้สัตว์นี่นะ มามา
อย่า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 ตำเด้ออย่าตำก่อนงานนะ
มา
อย่าตำก่อนงา
มา
พ่อดาวจูงมามีสิ
เฮ้ยยัง
พ่อดาวจูงมามี เธอก็แนบข้างไป
นี่อย่าเยอะ มา ไอ้ก็ลอยมา ได้เลยมา มา เออมา
โชคเรียกตามนะ แต่มามีไม่ตาม
มา
เออ เดินไปกันอย่างนั้นน่ะ สนุกจะตาย ลมเย็นๆ ไม่ร้อนด้วยลูก
มา มา
มามี
มาไอ้ก็รออยู่ไม่คัดม้อมากัดก้อนหรือม้อมาคัด
<laughs> จะรอก่อนเธอเนาะ
เนาะ
<laughs> ไม่กิน ไม่กิน กินไหม ตกลงจะกินไม่กิน
มา นี่ เออ
อืม เออ เอามามีนะแน่
เออมา ไอ้มองไม่ใจเลยมั้ง มา มา มามามา มาเอ้ยอ่อนกว่านะมั้งเลย
อุ้ยเสียงดูด
เออ ไอ้ตัวไอ้ความมิงอยู่ ไอ้ความไอ้ยวดปืนปืนมา มั้ง
ไม่ต้องกล่อม เสียงมามีนะคะกล่อมให้โชคกินนม
เอาบัว มา มา เห็นไหมเออเออ เว้ยกินนม กินได้เลยละ เออ นี่เนาะไอ้ดันยี่นะเออ เออเออกันก็มันไอ้บุญใจคอน่ะน่าอยู่ เออ มูตะคอบ่ ฝึกตาละบ่องนึงนี่อีเนาะ เออ กันนะมา มอมเลย
พี่บัวเดินผ่าน <laughs> น้องโชคกินนมเฉย
เป๊ะแล้วบ่เป๊ะแล้วบ่
ไปง่ายเลยโตใส่ขึ้น
เพื่อนบ่เดือนหน้าเดือนหน้า
นอกกล้ามนะ
เราตาไปดูเรื่องอยู่ ได้จ้ะนะ ยังนั่งเสือคอดอีก ไอ้เหี้ยทำไมต้องทำบ้าเลย ฮะ
<laughs>
มาเดินมา
ไปไป มามีอ่ะ ดูโชคหน่อยสิลูก
มาเบิ่งกินนะ เฮ้ย มาเดินมา เว้ย มากินอะไรเยอะเยอะเยอะ เดินมา มา อุ้ยมา นะ มา มา เฮ้ยโอ้ยน่าเลย มา มา มามา อุ้ย ไอ้กระรอกมา
วุ่นวาย วุ่นวายนะคะแม่แม่
มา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 เลย
มามิโกยเข้าป่าพาลูกเข้าป่าทำไมล่ะลูก พากันเข้าป่าทำไมดูพี่น้ำเพชรแม่น้ำเพชรสิเรียกแล้ว
มา มา เออมา มามามา อยู่บ้านเลย สบายเลย
โอ้เสียงพี่น้ำอ่าเสียงแม่น้ำเพชร โชคไปไหนมา สองแม่ลูกนี้กึกนะคะไม่มีการโต้ตอบอะไร <laughs> น้ำเพชรร้องอยู่คนเดียว นี่น้ำเพชรนะคะ
มามา เฮ้ย
ก็ได้แล้วก็ถึงบ้านแล้วค่ะ เล่นทรายไหมลูกเล่นทรายไหม โชคบอกว่าผมเล่นผมชอบเล่นทรายที่สุดเลย วิ่งเข้าบ้านเลย <laughs> วิ่งเข้าบ้าน ถึงบ้านแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้โชคด้วยนะคะผม วันนี้เดิน ไม่ได้พ่อดาวไม่ขี้คอขึ้นคอเนาะนะคะเดิน ขอบคุณครับสวัสดีครับผม